งอเลยเราอยากมาหัวมันไว้จันเจ้า ไม่กินข้าวไม่กินปลาเป็นอาหารสิวะ ให้รับลุดพอกนอพุทธประรับตาม ตั้งมันว่านเขียวจับจับเฮีย ยับเต็มกราบเฮีย เฮีย จอบบากลัวเต็งกับยักษ์นี่ จอบตรงไหนจอบได้เฮีย ไม่ใจจอบแต่แต่มึงแล้วกูก็จอบใช้เดินแจ้มึงกูดาวไอ้นู่นดาวมาแกล้งเลยเดียวด่ากันตีแก่กลางเก้า ด่ากันแก่เก้า ไหนนู่นดาว เออลาบแล้วปีเตงดาวแกเอวมัดจัน เออทีหลังกับปีเตงจันไม่โซ่แล้วเลขตั้งแต่ยักษ์เรากำลังอีไปข้างหน้ามาแต่ข้างหลัง ตามตามคำสั่งกองผู้กองปีจ้า เอ๊ะทีนี้แล้วมึงกิดแล้วตอนนี้ยักษ์ยืนไม่ไหวอยู่เนี่ย ฉันทำตาเหนื่อยแล้วอยากส้มตำอยากส้มตำหน่อยป้า เออมันกินเพนี่ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นตำเตยตำแตงตำปลาราตำตัวที่นู่นหนาวเรากินเพยังอยู่ตำหนึ่งฉันไม่อ่อนกินตำไร ตำรวจ อุ่นเปิดมึงไม่ได้แตกเหลือดไหม เล็กได้ยักโอ้ทีนี้ไปไม่ได้สวัสดีน้องชิดจัน สวัสดีค่ะขอร้องค่ะตอนนี้ฉันกำลังท้องฉันออกติดตามคนที่ฉันรัก ฉันกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่นครประกายแก้วขอร้องเถิดนะคะท่านยักษ์ หลีกทางให้ฉันเถอะ ฉันจะไปหาคนรักของฉันโอ้ใครเข้ามาได้พาหิมพานต์แห่งนี้จะต้องวัดศิลปะพื้นบ้านในยักษ์ลำลุดขวาง ไปอยู่ไหนมาจอบศิลปะพื้นบ้าน มึงแรงเดือเตงแรงกับโบยักษ์ ช่วยพูดหน่อยทีเตง กูแรงไม่รู้เรื่อง เออมึงนึกว่ากูแรงรู้เรื่อง เออก็แรงเปลือแรงโบยักษ์อยู่นี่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  ไอ้ไรเขาว่าโบยักษ์โบยักษ์ส่วนมากจะว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ควัดตาควัดตาอยู่นี่อยู่นี่ ไอ้ไรแล้วไอ้เต้ ว่ายักษ์ก็แรงเปลือว่าบอกว่าควัดตาควัดตาควัดตาว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตีล่วงนี่อยู่ตีล่วงนี่อยู่นี่อยู่ อย่างนี้แม่แม่นโบยักษ์ไอ้โลเออ เห็นมึงว่าโบยักษ์แรงเปลือส่วนมากอยู่อันแรงกันเพื่อควัดตาควัดตาควัดตานี่อยู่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 ตีล่วงอยู่ตีล่วงอยู่นี่นี่ควัดตาควัดตาควัดตา เตียนแล้วเล็กตายักษ์โรเรื่องไม้แต่ก่อนกูโยเถือกขอบันตัดกวดโดรามไม่ได้ผลกูเล่นลิเกเมืองอยู่ชลบุรี นางเอกหลอกจนหมดตัวกูเลยกลายเป็นยักษ์ขาดหุ่น กลายเป็นยักษ์ขาดหุ่นเดินจุลละไปแก้วันวัน กลายเป็นยักษ์ขาดหุ่นเดินจุลละไปแก้วันวัน มันลอกไปหมดแล้วลอกเมียหมดแล้วลอกเงินหมดแล้วได้เป็นยักษ์ขาดหุ่น ตายมึงตายมึง นานก็แน่กูวะ เออเบื่อเบื่อมาตายหายไหม เออแต่นี่ต้องวัดศิลปะพื้นบ้านให้กูขวางว่าไม่ได้ตาย มันกูวางไม่ได้ไอ้นุ้ย ไม่ขวางไร เออเพลงบอกลิเกปากแขกแดงมาโดราดังตะลุงเฮีย พวกฉันว่าไม่ได้ก็ท่านยักษ์แต่พวกเจ้าว่าได้ก็จะพาน้องชิดชนกไปหาผัว ท่านรู้จักสามีของเราด้วยทำไมจะไม่รู้จัก เรามีหูตาทิพย์เราขวาวป่าหิมพานต์แห่งนี้มานานแล้วเรารู้เราเห็น สามีของฉันคือใคร เขาชื่ออะไรเขาชื่อธนูทิพย์ เขาเป็นลูกของท่านเศรษฐีโจดกไม่ใช่ เขาเป็นใครก็คือควายชายแห่งนครประกายแก้วประเทศนะ หนุ่ย จะคิดแล้วไม่ปีผิดว่าผู้ชายคนนั้นก็ต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างก็ถึงมา ลักลอบขโมยความสาวของฉันไปก็ทำให้ฉันท้องแล้วก็จากฉันไปแล้ว ก็คิดจะแก้แค้นหรือหนุ่ย ที่แม่ต้องการจะแย่งชิงราชบัลลังก์ให้กับพี่สอนใจ ก็ทำให้ฉันท้องความสาวของฉันต้องตกเป็นทาสรักแทนคุณเสียแล้วหรือหนุ่ย ฉันโดนหลอกหรือหนุ่ย ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยจำใจ อยากได้เพชรต้องมาตกแอะน้ำตาเล็ด นึกว่าเข็ด ก็ยัง ไปโดนก็หลอกอีกตาม น้องไม่จำไว้บ้าง พี่เองรักจริงกลับจริงชัง พี่เองรักจริงกลับจริงชัง ต้องมานั่งจำใจ ติว่าพี่โจรเจ้าโจรนี้ แล้วแต่ตีเป็นไง ก็หลอกเขาชมฉันชมหรือใจ ก็หลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเจอ มันใจใจ ไม่น่า รับมาได้เดินคนดี มารักกับพี่นี้น้อง พี่เองรับเด็กกะเวนน้องลูกคนหัวพี่ ไม่มีพ่อพี่จะขอรับเองโซโล่ แฟนได้โอ้ถ้าพันนี้คุณชอบคุณจะดูแลน้องจิตจะนกและทุกคนเป็นอย่างดี เออพวกเราร้อยเว้ย พวกเราป่าเมียรอดเว้ยอย่าไม่ต้องมาย่อ กูยกให้เองอยู่ ครับมา เบ็ดร้อยจัง ดึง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  ดึง เฮ้ ชอบไหมยักษ์เฮ้ยนี่ชอบมากเลยจะให้หวยสามตัวตรง แต่ว่าพี่โจ เจ้าโจนี้แล้วเด็ดดีไปไหนก็หลอกก็ลวงแม่พวงมาลัยก็หลอกเขาจมจนจมหรือไตเจอ มันแต่ใจ ไม่น่า ไปโดน คนดี มารักกับพี่นี้ พี่เองรับเองก็เวนรอ ลูกคนว่าพี่ตาไม่มีพ่อพี่จะขอรักเอง ไม่ต้องร้องดอกไม่ต้องร้องน้องเอ้ยอย่าร้องอย่ารำแม่มาต่อกันไม่กินนมปอดควายขอบคุณ ท่านอยากค่ะขอความกรุณาโอ้อีนี่ชอบบางอีนี่จะดูแลน้องชิดจะนกอย่างดีให้หนูหนุ่ยมึงต้องว่าลิเกไปกูกวางมึงต้องเป็นลูกกูลิเกไปกูเดี๋ยวเดือนมึงจะป้าพวกเราก็ทุนกรประกายแก้วถูกต้องมาตั้งนี้น้องค่ะ มึงต้องเป็นลูกกูไอ้กู ทำเพื่อไอ้เตียงเดียน เออกูมายัน ถ้าพอเพลงบอกถ้าเพลงบอกกันกูพอได้มั้ง จ้านั่นเพลงบอกเราแต่ถ้าเกือกบอกยัง ว่า ว่าเดินเราร้อยเต็งโยกันเจ็ดคนเหยียดแหม่ม จนแจ๊กแจ๊ก เจ็ดคนเจ็ดปันคนปันคนปันคนปันเอองั้นละบุยครบเบิ้ลแล้วนะ เจ็ดคนเจ็ดปันคนปันคนปันว่าบ้านเนี่ยคนปัน ไม่ใจว่าเบียร์มึงก็เข้าใจไปคนละเรื่องคือว่าแม่มันปั้นผมปั้นหลุงปั้นแล้วก็เจ็ดพัน เออ อ่าพวกไม่เมียมึงสักตามคนก็ได้ใช้พอได้กลบเบิ้ลเอาเจ็ดแม่ ไม่แต่งอย่าด่ากูตบ คนด่าแม่เพื่อนกว่านักมดพอเลย โอ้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  เรากู ไม่จึง ออกมาได้ยัก ออกมาได้แล้วเลยยักเงย ใจได้ไอ้หนุ่ย ติดติดติด ออกมาจะยัก ว่าแกกแดง กูรับไว้ไม่ได้ตัวเดียวโอ้ถ้าพวกมึงรับไว้ไม่ได้กูจะให้ดูหนาวตำเมียแขนบงกู ไอ้จุดที่หนึ่งต้องบอกให้แต่ยังไม่แค่แค่เอ้ยมารดน้ำบุญ ออกมาแต่แต่เล่นอยู่รนรนออกมาแต่แต่เล่นอยู่รนรนจะบอกทุกคนให้คนเข้าใจเจ้าเอ้ยเออเออเออจ้าติงหน่อยหน่อยเออเออ เงตุมันนา เฮตุวันเฮตุวันนันนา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 รัจจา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 ฮาเดสยะไอมาตุระละตาเด หนึ่งจองจำเดไอมาตุเล ลังกาหนึ่งจองจำเดไอมาตุเล ลังกา จำปีลอยไปพวงมาลัยลอยมาลอยมาแล้วเว้ยลอยไปพวงมาลัยลอยมา ไอ้หนุ่ยกูจอ มึงจะต้องว่ากับกูมึงจะต้องว่า ลิเกปากับกูว่าต่อจากกูไอ้หนูหนุ่ยว่าไม่ได้ตาย แล้วกูว่าอย่างไร กูดึกก่อนเลย ติดก็จานแล้วเด้ เฮ้เฮ้เฮ้ ให้โลกกินนา กินสิ้นเป็ดปลา เมียกินน้ำตา ไม่เบี้ยจือปลา ที่ยืมไกลว่า เราว่าติดอยู่ตั้งปีหนึ่งจองสามปีนับแปดตีเต ถึงเก้าหนึ่งจองสามตีนับแปดตีเต ถึงเก้าจะไปวิ่งราวความถูกจับกาวว่าดังเด เอาเลยเอาเลยว่าก็เลยตะกาปีดุยกา เอาตาดุยอันนี้กูยกคุณงามความดีไอ้มึงตามใจกูจ้างมาตาเลย ไอ้ป้ากูไอ้ป้าเรากันนารอดได้ได้ รอดอยู่แล้ว ไอ้เจ้าได้มากันแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ กาน้ำกามา กาเบอร์กามา กาเหล้ากามา กาควายกามา กาดาวกามา ตั้งขาไขว่คว้าของเฮหนึ่งสองสามสี่นั่นแหละเจ้าเด้เดินวัน หนึ่งสองสามสี่นั่นแหละเจ้าเด้เดินวัน กูรักยอบก่อนกูเก่าไปนอนได้ดู นี่ไอ้ด้วย พี่นุ้ยกลับมาก่อนว่าเมียกันเถอะ มึงต้องว่าต่อจากนี้ ว่าไม่ได้ตาย เมียเรามันปากรี เว้ เจ้าได้แห่มา มันไม่นี่นะ เจ้าได้ตามว่า ในผู้ว่ามึงอะ เร็วๆบอกมา มึงอย่ามัวนั่งเวเปรหนึ่งสองสามเพมาตุเล ลังกา หนึ่งสองสามเพมาตุเล ลังกาจำปีลอยไปกว่าบ้านไหลลอยมาลอยมาแล้วเว้อลอยไปพวกมาลอยลอยมา เอาแต่อยากตาปัดปลุกลุยนู่นนาวาดีว่ากูไปแล้ว เดี๋ยวนะ กูว่าไม่ได้กะเออโอ้ยนี่ว่าไม่ได้เรามาตายปัญหากัน กระตาปนันกับมึงขึ้นมาก่อนโอ้ยนี่ขึ้นก่อนมึงขึ้นก่อนไอ้มึงขึ้นก่อนถ้ากูมีอารมณ์กูค่อยขึ้นตามไป กูตามมึงสักสิ่งกูตามว่าพรือถ้ามึงตอบปิดเราเป็นเพื่อนกันนะเออ กูตามมึงไหวไรเอ้ย ของสิ่งนี้อยู่หน้าป้าปรานี้เข้ามาเก็ตไหม ไอ้ไรเอ้ยของสิ่งนี้อยู่หน้าป้า ยันเฉียกปิดกอลีนปิด ยอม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  ปิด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  ไอ้ไรของสิ่งนี้อยู่หน้าป้าแต่งจีน เอออยู่หน้าป้ากลุ่มกลุ่ม งอแล้วเห็นนกงามนี่เป็นบา เออผ่าตาดุด งอแล้วเห็นนกงามเป็นบาปาตะดุดอยากลำลุดก้าวไป นู่นในไพรตัน หาอาหารข้าววันรับทานกันเพื่อให้มันหายเหนื่อย เหนื่อยในใจโอ้เยอะเหยียบยางกลอก แล้วเยอะเหยียบยางกลอก เยอะเหยียบยางกลอกกระยักกระยกบาดยอง เยอะเหยียบยางกลอกกระยักกระยกบาดยองต่อตัวเฮาดอกกระไว้ดองตาม พ้นไม้ทุกเรื่องมากวงมาควยกะลูกกำไรยัยก็เอาไปให้ตาย มาปริงมาปรากออกรางว่างควรซ่องตอนยอดดวนกันลวนไม่ไกลว่าง หัวเขากลอกแกลกกันล็อกกันเล็กโยนนาน หัวเขากลอกเล็กล็อกเล็กโยนนานโอ้ยเยอะชอบมันเหยียบยาง สู้กลางไร เออสู้กลางไร ราชินีพิมลมาน พร้อมกับองค์รัชทายาททั้งสอง ก็ออกจากนครประกายแก้วเมื่อสิบหกปีที่แล้ว ความโชคดีของคนดีก็คือไปเจอนายยอดทองสีแก้วแล้วก็โตที่หน้าวัง หลังจากออกจากนครประกายแก้วก็อดอยากลำบากปากแห้งจนต้องกลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา วันนี้ราชินีพิมลมานได้เรียกลูกทั้งสองมาอบรมบ่มนิสัย แล้วก็ปรึกษาหรือด้วย จะสอนลูกไปในทิศทางแนวใดก็ติดตามหาความเข้าใจสาระนิยายต่อไปพี่ท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเมื่อยามรัก น้ำต้มฟักก็ว่าวัน